สวัสดีครับ อันนี้ก็ อี พี สอง ทำต่อเนื่องนะครับ อันนี้ภาพวาดสีน้ำมันนะครับ ขนาด สี่สิบคูณห้าสิบ เซนติเมตร ภาพนี้ก็จะเป็นแนวแบบมีเรื่องราวนะครับ มีองค์ประกอบไม่ว่าจะไปสถานที่ใดท่องเที่ยวที่ไหนหรืองานแต่งมีเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็สามารถจ้างวาดให้ได้นะครับ แนวนี้ก็จะใส่บรรยากาศที่เราไปท่องเที่ยวมานะครับ แต่ภาพคนก็จะเล็กลงนะครับ เราก็จะไม่ได้เน้นเหมือนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากนะครับ ความเหมือนก็ภาพคนก็อาจประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อาจจะเป็นแบบเรื่องราวเก็บเหมือนไว้ในภาพวาดที่เราชื่นชอบและประทับใจนะครับ ก็สามารถวาดให้เพื่อนเป็นของขวัญได้นะครับ
ในภาพผมก็จะใช้เกรียงปาดใน background พื้น พื้นหลังก่อนนะครับ พื้นหลังแล้วก็พื้นหน้า ให้ให้ออกโทนอมเขียวอมอะไรไปรอบนึงก่อนนะครับ ผมถึงเวลาจะก็อาจจะมาใส่สีใส่อะไร เก็บรายละเอียดค่อยๆเก็บไปทีละชั้นทีละชั้นนะครับ การใช้เกรียงปาดมันก็เป็น texture อีกแบบหนึ่งนะครับ นี่เราทำพื้นหลังเสร็จแล้วเราก็บีบสีใส่เฉพาะหมู่พระพุทธรูปนะครับ ผมก็จะบีบสีเหลืองนะครับ สีเหลือง สีน้ำตาล สีแดง สีส้ม แล้วก็มีสีขาวนะครับ เราก็ค่อยๆลงไปทีละส่วนก่อนนะครับ ลงทีละส่วนไปก่อน แล้วก็ค่อยๆเก็บรายละเอียดทีหลังนะครับ ใครสนใจแนวนี้ก็ทักหลังแชทได้นะครับ ราคาไม่แพงนะครับ เพราะว่างานแสดงใช้ชิ้นระดับนี้มันจะแพงกว่านี้ สองสาม เท่านะครับ ผมมารับวาดก็ทุกท่านก็เหมือนได้ราคาส่งนะครับ เหมือนได้ราคาส่งแล้วก็มีคุณภาพนะฮะ ผมก็พยายามเก็บให้เหมือนมากที่สุดนะครับ เพราะแนวนี้ภาพมันก็จะไกลแล้วก็คนก็จะเล็กลงนะครับ มันก็จะเก็บรายละเอียดความเหมือนก็ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แนววาดสดนี้มันก็จะสวยอีกแบบหนึ่ง มีอารมณ์เรื่องราวของภาพนะครับ ก็ยังไงก็หลังไมค์แชทได้นะครับ สอบถามรายละเอียด หรือจะอยากจะได้สีน้ำหรือสีพาสเทล มันก็จะถูกลงมากว่านี้นะครับ ก็ติดตามไลฟ์ต่อไปนะครับ ก็ช่วงประมาณ สิบโมงนะครับ ขอบคุณครับ